สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เสียงร้องไห้ของทารกน้อยที่ดังขึ้นกลางดึก คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่ ภายในบ้านหลังเล็กๆ ในเมืองที่เคยเงียบสงบ ร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรนอย่างฉับพลันและเบาะแสที่ไม่ปะติดปะต่อ ทิ้งไว้เป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย ตั้งแต่กระดาษทิชชูเปื้อนเลือด ไปจนถึงเงินเก็บจำนวนมหาศาลที่ดูผิดปกติ และคำบอกเล่าที่ถูกเก็บงำมานานหลายปี มารแห่งความลับส่วนตัวที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2557 ณ ชุมชนที่เงียบสงบแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ตำรวจท้องที่ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมร้ายแรงที่เกิดขึ้นภายในบ้านพักหลังหนึ่ง ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าเหตุการณ์นี้ถูกค้นพบโดยความบังเอิญ จากการไปเยี่ยมเยียนของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ในเช้าวันนั้น เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับบ้านของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย สังเกตเห็นว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อกเหมือนทุกวัน ทั้งยังได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังออกมาไม่หยุด ด้วยความกังวลว่าอาจเกิดเหตุร้ายหรือเจ้าของบ้านอาจต้องการความช่วยเหลือ เธอจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปตรวจสอบ และทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั่งเล่น ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ท่ามกลางพื้นที่ใช้สอยที่คุ้นเคย ร่างของหญิงสาวเจ้าของบ้านนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ข้างโต๊ะตัวเตี้ยที่ตั้งอยู่กลางห้อง เลือดไหลซึมชุ่มเสื้อผ้าและแผลเป็นวงกว้างบนพื้น บ่งบอกว่าเธอได้เสียชีวิตมาเป็นเวลานานแล้ว ในขณะที่ยังไม่ทันตั้งสติจากภาพอันน่าสยดสยอง เสียงร้องไห้ของทารกน้อยก็ดังต่อเนื่องมาจากมุมห้อง เพื่อนบ้านผู้พบเหตุการณ์รีบเดินเข้าไปดูด้วยความหวาดกลัวว่า เด็กอาจตกอยู่ในอันตราย แต่เมื่อมองดูในเบื้องต้น ทารกน้อยยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีบาดแผลใดๆ แต่ผิวที่ซีดเผือดและเสียงร้องไห้ที่ยาวนาน แสดงให้เห็นว่าเด็กกำลังหิว และอ่อนเพลียอย่างหนัก จากการที่ไม่ได้รับการดูแลมาเป็นเวลานาน เมื่อตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ เธอจึงรีบออกจากบ้านเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ ก่อนที่ตำรวจและทีมแพทย์จะมาถึง เธอได้ตัดสินใจอุ้มทารกออกมาจากที่เกิดเหตุและป้อนนมให้ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กตกอยู่ในภาวะขาดน้ำและสารอาหารจนเป็นอันตรายถึงชีวิต เสียงร้องไห้ของหนูน้อยค่อยๆเงียบลง เมื่อได้รับการดูแลชั่วคราว ขณะที่ที่เกิดเหตุ ถูกรักษาสภาพไว้ดังเดิม เพื่อรอการสืบสวนต่อไป เจ้าหน้าที่ได้มาถึง และเริ่มทำการตรวจสอบยืนยันตัวตน ผู้เสียชีวิตคือ คุณมาลี อายุ 33 ปี ส่วนทารกในเปลเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ ซึ่งมีอายุเพียง 7 เดือนเท่านั้น บ้านที่เกิดเหตุเป็นที่พักอาศัยของสองแม่ลูก และไม่มีร่องรอยว่ามีบุคคลที่สามอาศัยอยู่ด้วยในระยะยาว จากคำให้การของเพื่อนบ้านที่พบศพเป็นคนแรก คุณมาลีเลี้ยงลูกตามลำพังมาโดยตลอด ด้วยสภาพชีวิตที่ต้องดิ้นรนและดูแลลูกน้อยเพียงลำพัง ทำให้เธอใช้ชีวิตค่อนข้างเก็บตัว เพื่อนบ้านคนนี้รู้สึกสงสารในชะตาชีวิตของสองแม่ลูก จึงมักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียน นำอาหารที่ทำเอง หรือของใช้ จำเป็นสำหรับเด็กมาให้เสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองบ้านดำเนินไปอย่างปกติ ไม่มีสิ่งใดผิดสังเกต ในวันที่เกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงใกล้เวลาอาหารเย็น เพื่อนบ้านตั้งใจจะมาชวนคุณมาลี และลูกชายไปทานข้าวที่บ้านเหมือนเช่นเคย แต่เมื่อมาถึง กลับได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังลั่นออกมาจากในบ้าน เสียงร้องนั้นดังยาวนานและไม่หยุด เสียงร้องในครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา มันแสดงถึงความผิดปกติอย่างชัดเจน ด้วยความกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เธอจึงรีบเดินเข้าไปที่ประตูหน้าบ้าน ซึ่งไม่ได้ล็อก เพียงแค่แง้มไว้เท่านั้น เมื่อเธอผลักประตูเข้าไป ก็พบกับห้องนั่งเล่นขนาดเล็กที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย มีเพียงข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ใกล้กับโต๊ะกลางห้อง ร่างของคุณมาลีนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ในสภาพจมกองเลือด ขณะที่ลูกชายของเธอถูกทิ้งไว้ โดยไม่มีใครดูแล ในช่วงเวลาที่ตกใจสุดขีด เพื่อนบ้านรีบเดินไปยังทิศทางที่ได้ยินเสียงร้องไห้ เปลของเด็กน้อยตั้งอยู่ในห้องนอน ซึ่งอยู่ติดกับผนัง สภาพภายในห้องนอนนั้น แตกต่างจากความเรียบง่ายในห้องนั่งเล่นอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าฐานะของผู้เป็นแม่จะไม่ได้ร่ำรวย แต่ของใช้ทุกอย่างสำหรับลูก กลับถูกจัดเตรียมไว้อย่างครบครัน และเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเปลนอน ผ้าห่ม เสื้อผ้า ขวดนม และอุปกรณ์ดูแลเด็กเล็ก ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างใส่ใจ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าคุณมาลีทุ่มเทความรักความเอาใจใส่ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีเพื่อลูกน้อย แม้ว่าสภาพร่างกายของทารกจะไม่มีบาดแผล แต่ก็แสดงอาการหิว และอ่อนเพลียจากการร้องไห้เป็นเวลานานอย่างชัดเจน เมื่อตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ เพื่อนบ้านจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ พร้อมกับนำตัวเด็กออกมาจากบ้านชั่วคราว เพื่อป้อนนม ป้องกันภาวะขาดน้ำที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้น ตำรวจบันทึกว่าห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของบ้าน มีพื้นที่ไม่ใหญ่นัก กลางห้องมีโต๊ะไม้เก่าๆหนึ่งตัวพร้อมเก้าอี้สองสามตัววางอยู่รอบๆ ร่างของคุณมาลีนอนอยู่บนพื้นไม่ไกลจากโต๊ะตัวนั้น สภาพเลือดบนร่างกาย และบนพื้นแห้งกรังแล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้ว ระยะหนึ่งก่อนที่จะมีคนมาพบ บนร่างกายช่วงลำตัวของเธอ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพพบร่องรอยบาดแผลทั้งหมด 3 แห่ง ลักษณะของบาดแผลเป็นรอยแคบ มีความลึกและมุมในการแทงที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน ซึ่งตรงกับลักษณะของบาดแผลที่เกิดจากวัตถุมีคมปลายแหลม ในระหว่างการตรวจสอบรอบๆ ร่างผู้เสียชีวิต ตำรวจยังพบกรรไกรโลหะหนึ่งเล่ม ตกอยู่ไม่ไกล ที่น่าแปลกคือ บนกรรไกรไม่มีคราบเลือดที่เห็นได้ชัดเจน และมีร่องรอยเหมือนถูกเช็ดทำความสะอาดอย่างดี ใกล้ๆกันนั้น เจ้าหน้าที่ยังพบกระดาษทิชชูที่ใช้แล้วหลายแผ่น ซึ่งบนพื้นผิวยังคงมีคราบเลือดที่แห้งแล้วติดอยู่จำนวนมาก จากตำแหน่งและสภาพของวัตถุพยาน ตำรวจตั้งสมมติฐานเบื้องต้นว่าคนร้ายน่าจะใช้กระดาษทิชชูเช็ดคราบเลือดออกจากอาวุธสังหารหลังจากก่อเหตุ วัตถุพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จึงถูกเก็บรวบรวมและปิดผนึก เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์และจำลองเหตุการณ์ในขั้นตอนการสืบสวนต่อไป จากผลการชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุ และการตรวจสอบร่างกายเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของคุณมาลีว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับบาดแผลที่ถูกแทง บาดแผลทั้ง3แห่งกระจุกตัวอยู่บริเวณช่วงกลางลำตัว และมีความลึกมากพอที่จะทำลายอวัยวะภายในที่สำคัญได้ แพทย์ชันสูตรศพลงความเห็นว่า ผู้ตายอาจเสียชีวิต จากการเสียเลือด ในปริมาณมากอย่างรวดเร็ว หรืออาจเป็นเพราะหนึ่งในบาดแผล ถูกแทงเข้าจุดสำคัญ จนทำให้ร่างกายหยุดทำงาน และเสียชีวิตในที่สุด นอกเหนือจากบาดแผลฉกรรจ์แล้ว การตรวจสอบบริเวณแขนและขาของผู้ตายยังพบร่องรอยฟกช้ำและรอยขีดข่วนกระจัดกระจายอยู่หลายแห่ง ซึ่งร่องรอยเหล่านี้ไม่เหมือนกับรอยที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวัน แต่มีลักษณะที่สอดคล้องกับการต่อสู้ป้องกันตัวจากการถูกทำร้าย ลักษณะการกระจายตัวของรอยฟกช้ำ บ่งชี้ว่าผู้ตายพยายามหลบหลีก หรือต่อสู้กับคนร้ายเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวได้โดยสมบูรณ์ สิ่งนี้ยิ่งสนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เป็นกระบวนการของความขัดแย้งที่ค่อนข้างยืดเยื้อสำหรับช่วงเวลาการเสียชีวิต แพทย์ชันสูตรได้ประเมินจากสัญญาณทางชีวภาพบนร่างกาย สภาพการแข็งตัวของเลือด ความเกร็งของกล้ามเนื้อ และอุณหภูมิพื้นผิวของร่างกาย ดัชนีเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าผู้ตายเสียชีวิตในช่วงค่ำหรือดึกของคืน ก่อนที่จะถูกพบศพ ร่างกายยังไม่ปรากฏสัญญาณของการเน่าเปื่อย ไม่มีกลิ่นผิดปกติ และแม้ว่าอุณหภูมิร่างกายจะลดลงแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงกับเย็นจัด ซึ่งสอดคล้องกับระยะเวลาการเสียชีวิตที่ยังไม่นานนัก การตรวจสอบโดยรวมในที่เกิดเหตุ ยังพบว่าประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อก และไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือบุกรุกเข้ามาอย่างรุนแรง วงกบประตู ลูกบิด และบริเวณรอบๆบ้านยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่พบรอยเท้าแปลกปลอม หรือร่องรอยการปีนป่ายจากภายนอก สิ่งนี้บ่งชี้ว่าคนร้ายไม่ได้บุกรุกเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย แต่มีความเป็นไปได้สูงว่า ผู้ตายเป็นคนเปิดประตูให้เข้ามาเอง หรือคนร้ายเข้ามาในบ้านได้ โดยที่ผู้ตายไม่ได้ระแวดระวัง ร่องรอยความขัดแย้งที่เกี่ยวข้อง โดยตรงกับคดีเกือบทั้งหมด กระจุกตัวอยู่ในห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นจุดที่พบศพและวัตถุพยานสำคัญ นอกเหนือจากบริเวณนี้ ห้องอื่นๆ ภายในบ้านแทบไม่มีร่องรอยการรื้อค้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้องนอนที่ยังคงความเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนปกติ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือทำลายข้าวของ เปลของเด็กน้อยยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ของใช้สำหรับดูแลเด็กถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ทารกน้อยไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใด ๆ และไม่มีสัญญาณว่าถูกทำร้ายหรือแตะต้องในระหว่างการก่อเหตุ การที่คนร้ายไม่ทำร้ายเด็ก และไม่รื้อค้นในห้องนอน แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายของการโจมตีมุ่งตรงไปที่คุณมาลีเพียงคนเดียว และไม่ใช่การกระทำแบบสุ่ม หรือเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนกับทุกคนที่อยู่ในบ้าน ในระหว่างการตรวจสอบห้องนอน ตำรวจพบเงินสด และสมุดบัญชีเงินฝากของคุณมาลีซุกซ่อนอยู่ในที่ที่คุ้นเคย ทรัพย์สินเหล่านี้ยังคงอยู่ครบถ้วน ไม่มีร่องรอยการถูกขโมย การที่ทรัพย์สินมีค่าไม่ถูกแตะต้องทำให้สามารถตัดประเด็นการฆ่าชิงทรัพย์ หรือการลักทรัพย์ ที่บานปลายเป็นเหตุฆาตกรรมออกไปได้ เมื่อรวบรวมปัจจัยต่างๆ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประตูที่ไม่ได้ล็อก ไม่มีร่องรอยการบุกรุก ที่เกิดเหตุความขัดแย้งจำกัดอยู่แค่ในห้องนั่งเล่น ห้องนอนที่ไม่ถูกรื้อค้น และทรัพย์สินที่ไม่สูญหาย ตำรวจจึงตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าคนร้าย น่าจะเป็นคนรู้จักของผู้ตาย เป็นคนที่คุณมาลีไว้ใจพอที่จะให้เข้ามาในบ้าน โดยไม่ระวังตัว และอาจเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้น จนนำไปสู่การใช้ความรุนแรงถึงชีวิตภายในพื้นที่ส่วนตัวของเธอเอง หลังจากเสร็จสิ้นการตรวจสอบที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้เริ่มสืบค้นข้อมูลส่วนตัวของคุณมาลี เพื่อทำความเข้าใจภูมิหลังทางสังคม และความสัมพันธ์รอบตัวของผู้ตาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับไม่มีญาติคนใดมาติดต่อขอรับศพ จากการตรวจสอบทะเบียนราษฎรพบว่า พ่อแม่ของคุณมาลีเสียชีวิตไปแล้วหลายปีก่อน ญาติสายเลือดตรงเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ คือพี่สาว ซึ่งปัจจุบันได้แต่งงานและย้ายไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ แต่ด้วยฐานะทางการเงินที่ไม่สู้ดีนัก ประกอบกับระยะทางที่ห่างไกลทำให้การเดินทางกลับมาจัดการเรื่องงานศพของน้องสาว เป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ความจริงข้อนี้ทำให้ชีวิตในช่วงท้ายของคุณมาลีแทบจะปราศจากที่พึ่งพิงจากครอบครัว โดยสิ้นเชิง ประวัติส่วนตัวของเธอบ่งบอกถึงชีวิตในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก เธอต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุเพียง 17 ปี ด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจ เธอจึงต้องลาออกจากโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นมัธยมปลาย เพื่อมาทำงานเต็มเวลา และนั่นคือจุดสิ้นสุดเส้นทางการศึกษาของเธอ จนกระทั่งอายุประมาณ 24 ปี คุณมาลีได้เริ่มทำงานเป็นแม่บ้านให้กับครอบครัวหนึ่ง ซึ่งแม้จะเป็นงานที่เหนื่อยยาก แต่ก็มีข้อดีคือมีที่พักและอาหารให้ พร้อมกับรายได้ที่มั่นคงพอที่จะทำให้เธอประทังชีวิตอยู่ได้ เธอจึงยึดอาชีพนี้มาโดยตลอด ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วงจรชีวิตของเธอ วนเวียนอยู่กับการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้น จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน คุณมาลีเพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ตอนที่เธอเริ่มตั้งครรภ์ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธออาศัยอยู่ตามลำพัง ไม่มีผู้ชายคนไหน แวะเวียนมาหาอย่างสม่ำเสมอ เธอผ่านช่วงเวลาตั้งครรภ์คลอดลูก และเลี้ยงดูลูกน้อยด้วยตัวคนเดียว โดยมีเพียงเพื่อนบ้านคอยให้ความช่วยเหลือบ้างเป็นครั้งคราว ตัวตนของพ่อเด็กเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ เพื่อนบ้านที่ถือว่าสนิทกับคุณมาลีมากที่สุดให้การว่า ด้วยความสงสารในชะตากรรมของสองแม่ลูก เธอจึงมักจะแวะเวียนมาถามไถ่นำอาหารมาให้ และช่วยดูแลเด็กในยามจำเป็น ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในลักษณะของความเห็นอกเห็นใจ และช่วยเหลือกันล้วนๆ ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวที่ค่อนข้างปิด และขาดที่พึ่งพิงของคุณ มาลี ช่วยให้ตำรวจสามารถร่างภาพของผู้ตายได้ชัดเจนขึ้น เธอเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ มีความสัมพันธ์ทางสังคมน้อย และแทบไม่มีครอบครัวคอยสนับสนุนเลย แต่แล้วจุดที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ก็เกิดขึ้นเมื่อตำรวจตรวจสอบสถานะทางการเงินของเธอ ในห้องนอนของเธอ ตำรวจพบเงินสดที่ซุกซ่อนไว้มากถึง 150,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยสำหรับคนว่างงานที่ต้องเลี้ยงลูกเล็กเพียงลำพัง แต่ความประหลาดใจที่แท้จริงกลับมาถึงเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ยอดเงินในสมุดบัญชีเงินฝากที่เป็นชื่อของคุณมาลี ยอดเงินคงเหลือในบัญชีมีสูงเกือบ 2,800,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงเกินกว่าจะคาดเดาได้จากสภาพความเป็นอยู่และอาชีพการงานในอดีตของเธอ เงินเก็บจำนวนมหาศาลนี้ ไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอย่างสมถะ และไม่มีแหล่งรายได้ที่มั่นคงในช่วงที่ตั้งครรภ์และเลี้ยงลูกเลย แม้แต่น้อย ยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเธอเคยทำงานเป็นแม่บ้านมาเป็นเวลานาน ก็ยิ่งทำให้จำนวนเงินนี้ดูเป็นปริศนามากขึ้น ไม่มีร่องรอยการกู้ยืม ไม่มีเอกสารเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือการลงทุน และไม่มีใครในอครัวแหวกบ้านรู้เรื่องการมีอยู่ของเงินก้อนใหญ่นี้เลย ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงต้องปรับเปลี่ยนทิศทางการสืบสวนครั้งใหญ่ เมื่อความสัมพันธ์ทางสังคม ไม่สามารถให้เบาะแสที่ชัดเจนได้ วัตถุพยาน และความผิดปกติในชีวิตทางการเงินของคุณมาลี จึงกลายเป็นจุดสนใจหลัก เงินเกือบ 3 ล้านบาทนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความลับในชีวิตของผู้ตายเท่านั้น แต่ยังอาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับแรงจูงใจในการก่อเหตุ ความขัดแย้ง ที่ซ่อนเร้น และความลับที่คุณมาลี ได้นำติดตัวไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อตระหนักว่าสถานะทางการเงินของคุณมาลี มีจุดที่น่าสงสัยอยู่มาก ทีมสืบสวนจึงตัดสินใจขยายผล เพื่อตรวจสอบที่มาของเงินจำนวนมหาศาลที่เธอทิ้งไว้ โดยมุ่งเน้นไปที่ธุรกรรมทางธนาคารในชื่อของผู้ตาย เพื่อทำความเข้าใจกระบวนการสะสมเงินเก็บเกือบ 2.8 ล้านบาทนั้น ผลการตรวจสอบจากธนาคารพบว่า การฝากเงินเข้าบัญชีของคุณมาลี แต่ละครั้งมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทุกครั้งที่ฝากเงิน เธอจะเดินทางไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารด้วยตัวเอง และไม่มีใครไปด้วย รูปแบบการฝากเป็นการฝากด้วยเงินสดทั้งหมด ไม่ผ่านการโอนหรือตัวกลางใด ๆ จำนวนเงินในแต่ละครั้งก็ไม่แตกต่างกันมากนัก และถูกฝากอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลานาน จนกระทั่งสะสมกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่น่าสังเกตคือในประวัติการทำธุรกรรม ไม่มีรายการเงินเข้าที่ผิดปกติ หรือการฝากเงินจำนวนมากในครั้งเดียว ซึ่งทำให้การสืบหาแหล่งที่มาของเงินทำได้ยากยิ่งขึ้น เมื่อไม่สามารถระบุที่มาของเงินจากข้อมูลธนาคารได้ ตำรวจจึงต้องย้อนกลับไปสืบสวนประวัติการทำงานล่าสุดของคุณมาลีก่อนที่เธอจะลาออกมาเพื่อคลอดลูก จากข้อมูลการจ้างงาน และการสอบถามจากหลายแหล่ง พบว่างานสุดท้ายของเธอคือการเป็นแม่บ้าน และพี่เลี้ยงเด็กให้กับครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะครอบครัวหนึ่ง ตำรวจจึงเดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวเพื่อสอบสวนโดยตรง เจ้าของบ้านคือ คุณชนิดา ซึ่งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี เธอให้ข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาการทำงาน เหตุผลที่ลาออก และอัตราเงินเดือนของคุณมาลี ตลอดช่วงเวลาที่ทำงานอยู่ที่นี่ ตามคำให้การของคุณชนิดา คุณมาลีทำงานให้ครอบครัวของเธอเป็นเวลาประมาณ 3 ปีในช่วงแรก เธอทำหน้าที่เป็นแม่บ้านทั่วไป โดยได้รับเงินเดือนประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือน ต่อมาเมื่อลูกสาวของคุณชนิดาต้องการคนดูแล คุณมาลีจึงรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเพิ่มอีกตำแหน่ง ทำให้รายได้ต่อเดือนของเธอ เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท ตลอดระยะเวลาที่ทำงาน คุณมาลีถูกมองว่าเป็นคนขยัน พูดน้อย และไม่เคยสร้างปัญหาใดๆ คุณชนิดาเล่าว่าก่อนที่จะลาออก คุณมาลีได้แจ้งความประสงค์ด้วยตนเอง โดยให้เหตุผลว่าต้องการไปคลอดลูกและดูแลลูกด้วยตัวเอง สำหรับตัวตนของพ่อเด็กนั้น แม้แต่คุณชนิดาเองก็ไม่เคยทราบเช่นกัน เพราะคุณมาลีไม่เคยเอ่ยถึง การลาออกเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีข้อพิพาทหรือความขัดแย้ง เรื่องเงินทองระหว่างทั้งสองฝ่าย จากข้อมูลที่ได้รับ ตำรวจได้นำรายได้ที่แท้จริงของคุณมาลีมาคำนวณ แม้จะได้รับเงินเดือนสูงสุดที่ประมาณ 35,000 บาทต่อเดือน ตลอดระยะเวลาการทำงาน 3 ปีรายได้รวมของเธอก็ยากที่จะเกินจำนวนที่แน่นอน เมื่อหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงช่วงหลายปีก่อนหน้านั้น ที่เธอทำงานเป็นแม่บ้านในที่อื่นด้วย เงินเดือนที่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ความสามารถในการเก็บออมจึงยิ่งต่ำลงไปอีก ดังนั้น การที่คุณมาลีจะสามารถเก็บเงินได้เกือบ 2.8 ล้านบาทจึงเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ หากพิจารณาจากรายได้ที่ถูกกฎหมายจากการทำงานเป็นแม่บ้าน และพี่เลี้ยงเด็กเท่านั้น ข้อสรุปเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าเงินก้อนใหญ่ ที่คุณมาลีมีอยู่นั้น ไม่สอดคล้องกับประวัติการทำงานและระดับการใช้ชีวิตของเธอเลย นี่จึงกลายเป็นปมสำคัญที่ทำให้เกิดคำถามว่า ผู้ตายอาจมีแหล่งรายได้อื่นที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หรืออาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์พิเศษบางอย่างในอดีต แม้ว่าคำให้การของคุณชนิดา ในตอนแรก จะดูมีเหตุมีผล และไม่มีพิรุธ แต่เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ตำรวจได้ขยายผลการสืบสวนไปยังเพื่อนบ้านในละแวกนั้น เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับช่วงเวลาที่คุณมาลีลาออกจากงาน กระบวนการรวบรวมคำให้การจากเพื่อนบ้านกลับนำมาซึ่งรายละเอียด ที่ขัดแย้งกับคำให้การของคุณชนิดาอย่างสิ้นเชิง ชาวบ้านหลายคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมานานกล่าวว่า พวกเขายังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คุณมาลีถูกระบุว่าลาออกจากงาน ตามคำบอกเล่าของพวกเขา ในวันนั้นได้เกิดการทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงขึ้นที่หน้าประตูบ้านของคุณชนิดา บรรยากาศตึงเครียดถึงขนาดที่ดึงดูดความสนใจของเพื่อนบ้านหลายหลัง พวกเขาเล่าว่าได้เห็นคุณชนิดาอยู่ในอาการโมโหอย่างรุนแรง ตะโกนด่าทอและไล่คุณมาลีออกจากบ้านด้วยตนเอง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างเปิดเผยที่นอกบ้าน ซึ่งไม่เหมือนกับการลาออกจากงานอย่างสันติเลย แม้แต่น้อย ที่น่าสังเกตคือกระเป๋าเดินทางและข้าวของส่วนตัวของคุณมาลีถูกโยนออกมาข้างนอก แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเต็มไปด้วยความขัดแย้งอย่างรุนแรง หลังจากวันนั้น คุณมาลีก็ไม่เคยปรากฏตัวที่บ้านหลังนี้อีกเลย ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อคำให้การจากหลายแหล่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันกลับตรงกันอย่างน่าประหลาด ความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างคำให้การของคุณชนิดา และคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในการสืบสวน ตำรวจเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณมาลีและครอบครัวนี้มีความซับซ้อนมากกว่าที่เห็น และนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาที่มาของเงินก้อนโตที่ผิดปกติ รวมถึงแรงจูงใจที่ซ่อนเร้น ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของคุณมาลีในที่สุด จากคำให้การที่รวบรวมได้จากเพื่อนบ้าน ตำรวจเริ่มได้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น พยานหลายคนเล่าว่าพวกเขาเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความขัดแย้งที่รุนแรงระหว่างคุณมาลีและคุณชนิดา ซึ่งมีต้นตอมาจากความสงสัยที่เกี่ยวข้องกับสามีของคุณชนิดา คือ คุณประกิต ตามข่าวลือที่แพร่สะพัดในหมู่บ้าน คุณมาลีถูกสงสัยว่า มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเจ้านายของเธอในช่วงที่ทำงานเป็นแม่บ้าน และพี่เลี้ยงเด็ก ความสงสัยนี้เองที่เชื่อกันว่า เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณชนิดา สูญเสียการควบคุมอารมณ์ จนนำไปสู่การทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง และไล่คุณมาลีออกจากบ้านอย่างเปิดเผย เพื่อตรวจสอบข่าวลือดังกล่าว ตำรวจได้ทำการตรวจสอบเอกสารส่วนตัวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณมาลีและลูกของเธอ ในระหว่างนี้ รายละเอียดที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นมา ในสูติบัตรของลูกชายคุณมาลี ช่องชื่อบิดาถูกเว้นวางไว้ตรงตามคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ เด็กชายกลับใช้นามสกุล กิจอนันต์ ซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับของคุณประกิต และชื่อเต็มของเด็กชายคือ เด็กชายเกียรติภาค กิจอนันต์ รายละเอียดนี้ได้สร้างความเชื่อมโยงโดยตรงที่หนักแน่นระหว่างเด็กชายกับคุณประกิต การค้นพบนี้ทำให้ทิศทางการสืบสวนเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ตำรวจได้ขึ้นบัญชีคุณชนิดา เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญทันที พร้อมทั้งติดตามเส้นทางของเธอในคืนวันที่ 22 สิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณมาลีเสียชีวิต จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่คุณชนิดาอาศัยอยู่ เจ้าหน้าที่พบภาพจากกล้องตัวหนึ่งที่บันทึกภาพของคุณชนิดาขณะออกจากบ้านในเวลาประมาณ1 ทุ่มของวันนั้น ภาพจากกล้องแสดงให้เห็นว่าเธอได้เรียกรถแท็กซี่คันหนึ่งที่วิ่งผ่านเข้ามาในบริเวณนั้น ตำรวจสามารถระบุป้ายทะเบียนรถได้อย่างชัดเจน ทำให้สามารถติดตามตัวคนขับ และตรวจสอบเส้นทางการเดินทางได้อย่างรวดเร็ว จากการสอบสวนคนขับรถแท็กซี่ และตรวจสอบข้อมูลการเดินทาง พบว่าจุดหมายปลายทางของคุณชนิดา ในคืนนั้นคือย่านชานเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านที่คุณมาลีอาศัยอยู่ การที่คุณชนิดาปรากฏตัวในบริเวณบ้านของผู้ตายในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อน การเสียชีวิต ประกอบกับความขัดแย้งในอดีต ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาว และรายละเอียดเกี่ยวกับนามสกุลของเด็ก ได้ร้อยเรียงกันเป็นเบาะแสที่เชื่อมโยงกันอย่างแน่นหนา ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ตำรวจประเมินสถานการณ์ และระบุตัวผู้ต้องสงสัยหลักของคดีนี้ได้ในที่สุด หลังจากที่เบาะแสสำคัญทั้งหมด ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกัน ทีมสืบสวนได้ระบุตัวคุณชนิดา เป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมคุณมาลีอย่างเป็นทางการ การปรากฏตัวของเธอ ในพื้นที่เกิดเหตุในคืนวันที่ 22 ประกอบกับความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในอดีตทำให้ข้อสงสัยทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่เธอ ตำรวจได้เข้าจับกุมคุณชนิดา ตามขั้นตอนของกฎหมาย และนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ หลังจากนั้น กระบวนการตรวจพิสูจน์ทางชีวภาพก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งรวมถึงการเก็บตัวอย่างลายนิ้วมือของคุณชนิดาอย่างละเอียด เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือแฝงที่พบบนกระดาษทิชชูเปื้อนเลือดในที่เกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ได้ข้อสรุปที่ชี้ขาด ในบรรดาลายนิ้วมือที่พบบนกระดาษทิชชู มีลายนิ้วมือ4 นิ้วที่ตรงกับลายนิ้วมือของคุณชนิดาอย่างชัดเจน ความแม่นยำในการเปรียบเทียบอยู่ในระดับที่สามารถยืนยันได้ทางนิติวิทยาศาสตร์ และตัดความเป็นไปได้ที่จะเป็นความผิดพลาด หรือความบังเอิญออกไป นี่คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าคุณชนิดาได้จับกระดาษทิชชูที่ใช้เช็ดเลือดในที่เกิดเหตุโดยตรง ซึ่งหมายความว่าเธออยู่ในบ้านของคุณมาลี หลังจากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น การปรากฏตัวของลายนิ้วมือบนวัตถุพยานที่ใช้ในการปกปิดร่องรอย ได้ทำลายคำให้การก่อนหน้านี้ของเธอจนหมดสิ้น และสนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่าคนร้ายไม่ได้หลบหนีไปทันที หลังก่อเหตุ แต่ยังมีสติพอที่จะจัดการกับที่เกิดเหตุ นี่ถือเป็นหลักฐานทางกายภาพชิ้นแรกที่เชื่อมโยงคุณชนิดา เข้ากับการฆาตกรรมคุณมาลี โดยตรง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานทางวัตถุ และเหตุผลที่รัดกุม คุณชนิดาก็ไม่สามารถปฏิเสธความผิดของตนเองได้อีกต่อไป ในระหว่างการสอบสวน สภาพจิตใจของเธอพังทลายลงอย่างรวดเร็ว อารมณ์ที่สับสนปนเปแสดงออกมาทั้งความโกรธแค้น ความอัดอั้น และความชิงชัง สลับกับปฏิกิริยาที่ควบคุมไม่ได้ ในที่สุด คุณชนิดาก็ยอมรับสารภาพว่าเธอคือผู้ที่ลงมือสังหารคุณมาลีด้วยตนเอง ตามคำสารภาพ ความขัดแย้งระหว่างคนทั้งสองไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ได้สะสมมาตั้งแต่สมัยที่คุณมาลียังทำงานอยู่ในบ้านของเธอ ในสายตาของคุณชนิดา คุณมาลีมักจะแสดงท่าทีอ่อนน้อม ขยันขันแข็ง และรู้จักวางตัว แต่ในความเป็นจริง กลับแอบสานสัมพันธ์สวาทกับคุณประกิตสามีของเธอ เมื่อค้นพบความจริง คุณชนิดาตกอยู่ในภาวะโกรธแค้น และเจ็บปวดอย่างรุนแรง การเผชิญหน้าในครั้งนั้นจบลงด้วยการที่คุณชนิดาไล่คุณมาลีออกจากบ้าน แต่เธอก็อ้างว่า ในตอนนั้นคุณมาลีได้ร้องขอไม่ให้ทำเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่ แสดงความสำนึกผิดและวิงวอนขอการให้อภัย ด้วยความลังเลและรู้สึกสงสาร คุณชนิดาจึงไม่ได้เปิดโปงเรื่องนี้ แต่เลือกที่จะยุติการจ้างงาน และบีบให้คุณมาลีออกไปจากชีวิตของเธอ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลังจากคุณมาลีออกจากบ้านไปได้ระยะหนึ่ง คุณชนิดาก็พบสัญญาณว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสามีของเธอกับอดีตแม่บ้านยังไม่สิ้นสุดลง เมื่อรู้ว่าคุณมาลีคลอดลูก และที่ร้ายแรงที่สุดคือเด็กคนนั้นใช้นามสกุลของสามีเธอ คุณชนิดา เชื่อว่า นี่ไม่ใช่แค่ผลพวงของความสัมพันธ์ที่ผิดพลาด แต่ยังเป็นการหยามเกียรติและทำลายศักดิ์ศรีของเธอและครอบครัวอย่างซึ่งหน้า ความแค้นที่สั่งสมมานานได้แปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่ฝังลึก หลังจากสืบหาจนได้ที่อยู่ปัจจุบันของคุณมาลี ในคืนวันที่ 22 สิงหาคม คุณชนิดา จึงตัดสินใจเดินทางไปหาด้วยตนเอง การพบกันครั้งนั้น ได้แปรเปลี่ยนเป็นการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดอย่างรวดเร็ว ความขัดแย้งได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงภายในห้องนั่งเล่น ที่คับแคบ ในระหว่างการยื้อหยุดฉุดกระชาก เมื่ออารมณ์อยู่เหนือการควบคุม คุณชนิดาได้คว้ากรไกรที่วางอยู่ในบ้านและแทงเข้าไปที่คุณมาลีอย่างต่อเนื่อง บาดแผลฉกรรจ์ทำให้ผู้ตายล้มลง และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที หลังจากตระหนักถึงผลลัพธ์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ คุณชนิดาก็ตกอยู่ในอาการตื่นตระหนก เธอใช้กระดาษทิชชูเช็ดเลือดออกจากอาวุธและมือของตัวเองอย่างลวกๆ โดยไม่มีสติพอที่จะจัดการที่เกิดเหตุได้อย่างหมดจด ในความสับสนนั้น เธอไม่ได้เดินเข้าไปในห้องนอน และไม่ได้สังเกตเห็นทารกน้อยที่ยังคงนอนอยู่ในเปล หลังจากจัดการเพียงเล็กน้อย เธอก็รีบออกจากบ้าน ทิ้งร่างของคุณมาลีไว้บนพื้นห้องนั่งเล่น และทิ้งให้ทารกวัย 7 เดือนต้องอยู่ตามลำพัง คำสารภาพของคุณชนิดาได้ปิดฉากข้อสงสัยทั้งหมดในคดีนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุมาจากการปล้น หรือความบังเอิญ แต่เป็นผลพวงของความขัดแย้งทางชู้สาว ที่ยืดเยื้อ ความหึงหวงที่รุนแรง และการระเบิดอารมณ์ที่นำไปสู่ความรุนแรงในชั่ววูบ จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมของคุณมาลี ในบ้านที่เธอเคยหวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยพฤติกรรมเจตนาฆ่าผู้อื่น ประกอบกับแรงจูงใจส่วนตัวที่เกิดจากความหึงหวงและความแค้นที่สะสมมานาน ศาลได้พิจารณาว่าคุณชนิดามีสติสัมปชัญญะ และสามารถควบคุมการกระทำของตนเองได้ในขณะก่อเหตุ แม้ว่าหลังถูกจับกุมเธอจะยอมรับสารภาพ แต่การที่เธอมีการเตรียมการล่วงหน้าโดยการเดินทางไปหาผู้ตายถึงบ้าน และการใช้อาวุธอันตราย จนทำให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตาย ถือเป็นพฤติกรรมที่มีความร้ายแรงอย่างยิ่ง จากพยานหลักฐานทางวัตถุ คำให้การของพยาน ผลการชันสูตรศพ และระดับความรุนแรงของพฤติกรรม ศาลได้พิพากษาลงโทษจำคุกคุณชนิดาเป็นเวลา 20 ปีในข้อหาฆ่าผู้อื่น โดยเจตนา ซึ่งถือเป็นบทลงโทษที่สมควร แม้จะมีการพิจารณาถึงการที่จำเลยให้การรับสารภาพ และไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน อำนาจทำลายล้างของความหึงหวง และความสัมพันธ์นอกใจนั้น ช่างน่ากลัวอย่างแท้จริง เมื่อความไว้วางใจในชีวิตสมรสถูกหักหลัง อารมณ์ด้านลบที่ไม่ถูกควบคุมก็ได้สั่งสม จนกลายเป็นความเกลียดชัง และระเบิดออกมาเป็นการกระทำที่รุนแรง จนไม่อาจแก้ไขได้ ในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ไม่เพียงแต่มีหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญสิ้นไป แต่ยังมีชะตากรรมของอีกหลายชีวิตที่ต้องพังทลายลง ครอบครัวหนึ่งต้องแตกแยก เด็กน้อยคนหนึ่งต้องกำพร้า แม่ตั้งแต่ยังไม่ครบขวบ และตัวผู้กระทำผิดเองก็ต้องสูญเสียอิสรภาพไปตลอดกาล เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการนอกใจไม่ใช่เป็นเพียงการทรยศทางศีลธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นเชื้อไฟที่พร้อมจะจุดชนวนไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง เมื่ออารมณ์ถูกผลักดันไปจนถึงขีดสุด เส้นแบ่งระหว่างความเจ็บปวดกับการก่ออาชญากรรมก็บางเบาลงอย่างน่าใจหาย แล้วคุณล่ะครับ มีความรู้สึกอย่างไรกับคดีนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์วิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ